สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบุคคลที่น่าสนใจมากๆในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะคะ ซากาโมโตะ เรียวมะค่ะ คนที่แบบว่ามีบทบาทสำคัญจริง ๆ ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่จากยุคซามูไรมาสู่ยุคใหม่ แหล่งข้อมูลเราก็มีหลากหลายเลยค่ะ ทั้งบทความ วิกิพีเดีย แล้วก็งานศึกษาต่างๆ เกี่ยวกับยุคนั้นโดยตรง
ครับผม วันนี้เราจะมาเจาะลึกชีวิตของเรียวมะกันโดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นของเขา แนวคิด แล้วก็การกระทำสำคัญสำคัญที่ส่งผลต่อประวัติศาสตร์จริง ๆ รวมถึงชะตากรรมสุดท้ายของเขาด้วย เพื่อให้เข้าใจบทบาทของเขามากขึ้นในช่วงปลายสมัยโชกุน ก่อนจะเข้าสู่ยุคเมจิครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเขาก่อนเลยนะคะ เรียวมะนี่เกิดปี 1836 ที่แคว้นโทสะใช่ไหมคะ ที่ตอนนี้คือจังหวัดโคจิ
อืมใช่ครับ แคว้นโทสะ
มาจากครอบครัวซามูไรชั้นล่างที่เรียกว่าโกชิ แต่เหมือนจะมีข้อมูลว่าจริง ๆ ตระกูลเขาเคยเป็นพ่อค้ามาก่อน แล้วค่อยซื้อสถานะซามูไรมา อันนี้น่าสนใจนะคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือพื้นเพแบบนี้อาจจะทำให้เขามีมุมมองที่ต่างออกไป ผสมผสานระหว่างความเป็นพ่อค้ากับการเป็นซามูไร เขาโตมาในยุคที่เรียกว่าบาคุมัสึนะครับ เป็นช่วงที่ญี่ปุ่นกำลังเผชิญแรงกดดันหนักจากตะวันตก โดยเฉพาะตอนที่เพอร์รี่นำเรือเข้ามาในปี 1853 นะครับ ตอนแรกๆ เรียวมะเองก็ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดซนโนโจอีเหมือนกันนะครับ คือเทิดทูนจักรพรรดิแล้วก็ขับไล่คนต่างชาติออกไป เคยเข้าร่วมกลุ่มเคลื่อนไหวที่โทสะด้วยซ้ำ
อ้าวเหรอคะ แต่สุดท้ายเขากลับเลือกทางที่เสี่ยงมาก ๆ เลย คือหนีออกจากแคว้นไปเป็นโรนิน ซามูไรไร้สังกัด ซึ่งตอนนั้นนี่ผิดกฎหมายร้ายแรงเลย ทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนั้นล่ะคะ แค่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางเดิม ๆ หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น
หลักๆเลยคือ เขาเริ่มมองว่าแนวทางที่ใช้ความรุนแรง หรือแบบสุดโต่งไปเลยเนี่ย อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด การหนีออกจากแคว้นก็เลยเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปหาหนทางอื่น หาความรู้ใหม่ๆครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆเลย เพราะทำให้เขาได้ไปเจอกับคัตสึไคชู ซึ่งเป็นขุนนางระดับสูงของโชกุน แต่มีแนวคิดที่ก้าวหน้ามากๆ
การเจอกันครั้งนี้มีเรื่องเล่าเยอะเลยนะคะ ได้ยินว่าบ้างก็ว่าเรียวมะตั้งใจจะไปฆ่าคัตสึด้วยซ้ำแต่ไปไปมามากลายเป็นศิษย์ไปซะงั้น เปลี่ยนเร็วมากเลยนะคะ จากจะขับไล่มาเป็นเรียนรู้จากตะวันตกแทน
เรื่องลอบสังหารนี่เป็นตำนานที่ดังมากครับ แต่จริงๆ แล้วหลักฐานส่วนใหญ่จะชี้ไปว่าเป็นการเข้าพบผ่านการแนะนำมากกว่า แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ผลลัพธ์คือสำคัญที่สุด คือการได้เรียนรู้จากคัตสึไคชูนี่แหละ ที่เปลี่ยนความคิดเรียวมะไปเลย เขาเริ่มเข้าใจว่าการจะสู้หรือทัดเทียมกับตะวันตกได้เนี่ย ญี่ปุ่นต้องเรียนรู้วิทยาการของเขา โดยเฉพาะเรื่องกองทัพเรือไม่ใช่ปิดประเทศหรือขับไล่อย่างเดียว
เหมือนเปลี่ยนความคิดจากแค่ชาตินิยมแบบเดิมๆ มาเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้ชาติจริง ๆ ด้วยวิธีใหม่ ๆ แล้วการกระทำสำคัญหลังจากนั้นของเขาที่สะท้อนวิสัยทัศน์นี้มีอะไรบ้างคะ
ที่ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือการก่อตั้งคาเมยามาชาจูที่นางาซากิครับ ซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นไคเอ็นไต อันนี้เนี่ยถือเป็นบริษัทการค้าและก็กองเรือเอกชนแห่งแรก ๆ ของญี่ปุ่นเลยนะ ได้รับการสนับสนุนจากแคว้นสัตสึมะด้วย มันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มองแค่เรื่องการทหารอย่างเดียว แต่ยังมองไปถึงเรื่องเศรษฐกิจการค้าสมัยใหม่ด้วย ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับพื้นเพครอบครัวที่เป็นพ่อค้าของเขาได้เหมือนกันครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วบทบาททางการเมืองที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์เลยเหรอคะ
อันนี้ต้องยกให้การเป็นตัวกลางเชื่อมสัมพันธ์เลยครับ ระหว่างแคว้นซัตสึมะกับแคว้นโจชู
อ๋อ สองแคว้นนั้นที่แบบว่าเป็นคู่แข่งกันมาตลอด
ใช่ครับ เป็นมหาอำนาจทั้งคู่ แต่ก็ขัดแย้งกันรุนแรง การที่เลียวมะซึ่งเป็นคนนอกเนี่ยสามารถเข้าไปประสานให้เกิดพันธมิตรซัตโจขึ้นมาได้ เพื่อร่วมมือกันต่อต้านระบบโชกุน อันนี้ถือว่าสุดยอดมาก เป็นความสำเร็จทางการทูตที่เหลือเชื่อจริง ๆ และเขาก็ยังมีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้โชกุนคนสุดท้าย โทกุงาวะโยชิโนบุ ตัดสินใจถวายคืนพระราชอำนาจให้จักรพรรดิหรือที่เรียกว่าไทเซโฮคัง ในปี 1867 นะครับ
โห ฟังดูเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลยนะคะ เขากำลังจะมีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในญี่ปุ่นยุคใหม่แน่ ๆ แต่แล้วชีวิตเขาก็จบลงแบบกระทันหัน
ใช่ครับ น่าเสียดายมาก ๆ เป็นโศกนาฏกรรมจริง ๆ เลียวมะถูกลอบสังหารครับ ที่ร้านโอมิยะในเกียวโต เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 1867 พร้อมกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์นากาโอกะชินทาโร่ ตอนนั้นเรียวมะอายุแค่ 31 ปีเองนะครับ ตามปฏิทินสากล คือเพิ่งจะเกิดการคืนอำนาจได้ไม่นาน แล้วก็ก่อนที่การปฏิรูปเมจิที่เขาช่วยวางรากฐานมาเยอะแยะเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำ
แล้วใครเป็นคนลงมือคะ เรื่องนี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ใช่ไหมคะ ยังเป็นปริศนากันอยู่
ครับ ในช่วงแรกเลยเนี่ยกลุ่มชินเซงงุมิ ซึ่งเป็นเหมือนตำรวจของโชกุน ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลักเลย แต่หลายปีต่อมาก็มีสมาชิกระดับสูงของอีกกลุ่มหนึ่ง คือกลุ่มมิมาวาลิงุมิ ซึ่งก็สนับสนุนโชกุนเหมือนกัน ออกมายอมรับว่าเป็นคนลงมือ แต่ว่าเนื่องจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงที่กำลังชุลมุนวุ่นวายเรื่องการเปลี่ยนผ่านอำนาจพอดี ก็เลยไม่เคยมีการสืบสวนสอบสวนอย่างเป็นทางการในกระบวนการยุติธรรมจริง ๆ ครับ ทำให้จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน 100%ว่าเป็นฝีมือของกลุ่มไหนกันแน่ หรือใครอยู่เบื้องหลังจริง ๆ
สรุปแล้วซากาโมโตะเรียวมะเนี่ยคือบุคคลที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลจริง ๆ นะคะ เขามองข้ามความขัดแย้งเดิมๆ ระบบชนชั้น เพื่อผลักดันให้ญี่ปุ่นก้าวไปข้างหน้า ถึงแม้ชีวิตจะสั้น แต่สิ่งที่เขาทำลงไปนี่ส่งผลกระทบใหญ่หลวงจริง ๆ ต่อการเปลี่ยนแปลงของญี่ปุ่น ภาพจำของเขาที่มักจะเป็นซามูไรใส่ชุดกิโมโน แต่สวมรองเท้าบูทแบบตะวันตกเนี่ย มันสื่อถึงความเป็นคนหัวสมัยใหม่ ที่ผสมผสานของเก่าของใหม่ได้ดีมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ มรดกของเขายังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ ทั้งในรูปพิพิธภัณฑ์ เรื่องเล่า ตำนานต่างๆ เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง เขาคือสัญลักษณ์ของการเป็นสะพาน เชื่อมระหว่างญี่ปุ่นยุคเก่ากับยุคใหม่ได้อย่างแท้จริงเลยครับ การกระทำของเขาตั้งแต่การออกจากโทสะ การเรียนรู้จากคนที่เคยคิดว่าเป็นศัตรู การสร้างบริษัทไปจนถึงการเชื่อมพันธมิตรต่างๆ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การปฏิรูปเมจิเกิดขึ้นได้จริง ๆ
ฟังแล้วก็น่าคิดต่อจริง ๆ นะคะ ว่าถ้าหากเรียวมะไม่ถูกลอบสังหารไปซะก่อน แล้วได้เข้าไปมีบทบาทในรัฐบาลเมจิอย่างเต็มที่ ด้วยวิสัยทัศน์และความกล้าของเขา เส้นทางประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นหลังจากนั้น อาจจะแตกต่างไปจากที่เราเห็นในปัจจุบันนี้มากน้อยแค่ไหน เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อมากๆเลยค่ะ